เท่าที่เพื่อนๆให้แล่ไม้ใบด่าง ก็เป็นไม้ตระกูลบอน ก็มีลำต้นเหมือนต้นบอนนะครับแต่ว่าอันนี้ก็มันด่างโดยธรรมชาติ คือ แตกใบมาก็ด่างปานนี้ ทุกทุกต้นเลย ก็นี่ก็ให้ให้สังเกตแลลวดลาย ใบชุดนี้ก็ห้าใบ นี่ก็ใบชุดใหม่กำลังจะออก นี่ก็เมล็ด ก็ขยายพันธุ์โดยเมล็ดได้ก็เดี๋ยวให้แลอ่า เอ่อนี่ก็เส้เมล็ดที่ได้เอามาใส่ไว้ก็ออกแล้ว ก็ใบแตกมาก็คือ อ่าเป็นใบด่างเลยนะครับ อันนี้ใบอย่างอ่อน ก็นี่ก็ผมก็เลี้ยงใบไม้ คือใบจะขึ้นมาเป็นชุดชุดละสามใบนะครับอ่านี่ก็ขึ้นมาสองแล้ว ชุดละสามใบ เอ่อไม้ใบด่างแบบนี้ก็ ข้อมูลใน YouTube กับ Google ก็มีไม่มากนะครับ ก็แทบจะไม่เจอเลย ผมก็ค้นหาข้อมูลมาไล่ ไล่รอบแล้วก็ก็ไม่เจอ มีเพื่อนบอกว่าเป็นว่าน ชนิดหนึ่งแต่ว่าก็เจอไม่รู้จักแน่นอน นี่ผมก็ขยายพันธุ์นะครับ ก็ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆแล่ ใบเพื่อเพื่อนๆ จอบ ใบแนวนี้นะครับ เดี๋ยวก็ผมเก็บข้อมูลก่อนนะครับหาข้อมูลว่าเจอได้กันไหน ก็ให้เพื่อนๆมาได้เพิ่มเติมนะครับ